ทำอะไรจ้า
โอ้ยถางหญ้าจ้าสิปลูกผักบุ้งจ้า
ปลูกผักบุ้งแต่
เตรียมแปลงปลูกผักบุ้งค่ะ
ผักบุ้งอย่างเดียวเหรอ
ปลูกหลายอย่างจ้าเดี๋ยวสิปลูกผักบุ้งก่อน
อันนี้เป็นผลิตผลที่เราจะปลูกเองในระเบียงน้ำนะคะ อันนี้ต้นพริก ต้นมะเขือเห็นไหมคะ
ไม่ได้ใส่ยาเลยนะคะ งามโดยธรรมชาติ
อันมะเขือเทศมะเขือเทศแห่งหลาย
ใส่แค่
ไปเอามะเขือเทศมาห้อยจักหน่อย นี่ธรรมชาตินะคะ อันนี้คือผลิตผลที่พวกเราปลูกเองนะคะ ปลูกด้วยปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวค่ะ แต่ว่า เราให้มันสุกเยอะไม่ได้นะ เราต้องรีบเก็บ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่กันแมลงค่ะ ดกมาก เนี่ยดกจริงๆ โอ้ย ดกหายดกขาด ดูสิสวยงาม ดก แต่พอมันเริ่มแบบว่าจะสุกนิดๆเราจะเริ่มเก็บเลยนะคะ เราปล่อยไว้นานไม่ได้เดี๋ยว หนอนลง เพราะว่าเราไม่มีกันแมลงค่ะ แต่มันดกมากเลย แล้วก็ที่ร้านเรานะคะ เราก็จะมีปลูกต้นชะอม ที่ร้านระเบียงน้ำขอนแก่นนะคะ เราจะมีปลูกต้นชะอมเอง สำหรับอาหารอีสานที่เขาชอบกินแกงหน่อไม้ แกง เห็ด แกงหน่อไม้ หรือไม่ก็ แกง ไข่มดแดง กระใส่คือกันค่ะ สวยค่ะ
ตลาดได้จ้ะนี่มันเหลียเอามาเหน็บ บ่ได้ใส่ยาอีหยังเลยธรรมชาติ
จ้า
เวลาเป็นลูกค้าก็เด็ดใหม่ๆหอม
ค่ะ หอมเนาะ
ผักบุ้งก็เตรียมปลูกได้จ้ะนี่ผักบุ้งก็ปลูกเอง
อัน
งามปลอดสาร
นี้ลงเบี้ยแม่นบ่เพิ่นขึ้นเบี้ย
จะลงเบี้ยเตรียมลงดิน
วันนี้ อันนี้จะมาเตรียมลงดินที่ว่าทางมาหั่นแม่นบ่
แม่นจ้ะแม่นจ้ะ เตรียมลงดิน
ดูซิปลูกเอง
จ้ะ
ต้องดูคนปลูกไหมเนี่ยคนปลูกฝีมือ
ไม่ต้อง
คนปลูกฝีมือมากเลยอ่ะ สวยงามมาดูสิ
ใบใหญ่หอมจ้ะนี่
หอมเนาะ
ลูกค้าสั่งใหม่ๆเด็ดเลยจ้ะเด็ดแบบใส่เลยหอม
นั่งอยู่ นั่งอยู่ไกลกับหอมเนาะ อันนี้จะเตรียมลงเข้าอะไรนะผักบุ้ง
ผักบุ้งอ่ะ
ผักบุ้งก็ปลูกเอง
เพาะ กล้าเตรียมลงปลูก
แล้วก็ไม่มีปลอดสารนะคะ เราไม่ใส่สารเคมีค่ะ
อันนี้ผักอีตู ผักอีตูก็เอามาเหน็บ
เนี่ยไปเนาะ
ไว้ลูกค้าใส่อ่อมใส่แกงเห็ด
ย่ามอัน นี้เฮาบ่ได้ใส่อัน
มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยจ้ะมันก็เลย
บ่ได้ใส่อันขาเคมีเนาะ
เป็น บ่ได้ใส่อิหยังเลย
อันนี้เราเอาไว้สำรองนะคะ
หดแต่น้ำ
จริงๆอ่ะในร้านอ่ะมันใช้เยอะ แต่ว่าสำรองเวลามันหมดกระทันหันหอมๆออกจากต้น อันนี้เป็น
อันนี้ผักกะแยง
หยัง อันนี้เป็นหยัง
ผักกะแยงไว้ลูกค้าใส่ต้มปลาข่อหอมๆ
เพิ่น อธิบายซิเอาไปใส่อะไร
อุ๊ยหอมอย่าหอมหอมหางคนเพิ่นมัก ลูกค้าสั่งเด็ดใหม่ๆเลยนะจ้ะนี่ หอม
เอาใส่หม้ออันเป็นต้มอีสานเนาะต้มลาวเนาะ เนี่ยผักกระแยงผักกระแยงค่ะ มีผู้ใดหูจักบ่เนาะนี่ รู้จักไหมคะ ผักกระแยงใส่ต้มลาวค่ะใส่ส้มปลาเราเอาผักกระแยงใส่ แล้วเนี่ยหอม เนี่ย แต่ผักนี่เขาชอบน้ำนะคะ เขาจะปลูกด้วยน้ำ
ไปที่นี่ก็สิไปแพร่ได้จ้ะนี่อันนี้ก็แพร่ได้เด้เนี่ย
ไปแพร่ใส่อีก
เห็นมาจ้ะมันเป็นหา
จ้ะเอาไปลงหม้ออีกมาหามาลงอีกเด้อลงอีกเด้อ
สิไปแพร่อีก
อืม
ทำเนี้ยคุณน่ะมันแบบ
ผักกะลาบกินกะลาบก็มีนะคะ อันนี้เราก็เด็ดสดๆจากต้นค่ะ หลังร้านเรามีพืชผักสวนครัว ถามว่ามันพอไหมมันไม่พอหรอกค่ะ แต่ว่าเราต้องสำรองเอาไปสำรอง ยอดไว้จะกินกับลาบงามให้ พูดนะ แล้วก็มีต้นมะขาม แล้วก็ยอดมะขามนะคะเฮาก็ปลูกเอง เด็ดสดๆจากต้นค่ะ ที่นี่ปลอดสารพิษทุกอย่าง เด็ดจากต้นยอดกำลังงาม ยอดมะขาม ดูสิ ยอดกำลังแตกค่ะกำลังแตกยอด เพราะว่าที่ร้านจะหนักไปทางต้มไก่นะคะ ต้มไก่แบบบ้านๆต้มไก่แบบบ้านๆแล้วก็ต้องใส่ใบมะขามอ่อน นี่ค่ะ ใส่ยอดมะขามอ่อนนำค่ะ อันนี้ก็ผักกินกะลาบกำลังงามกำลังแตกยอดค่ะกำลังแตกยอดนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปหลังครัวเรานะคะ แต่จริงๆอะเราก็มีคลิปหน้าบ้าน จะมีตอนเย็นจะมีนักร้องบักพริกตัวนี้ไหมช่วงจังหวะช่วงหัวค่ำที่ลูกค้ายังไม่เข้าร้านนะคะ เราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ให้ดูว่าหลังร้านของร้านระเบียงน้ำทำอะไรบ้าง บ๊ายบายค่ะ